สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ Glide App โฉมใหม่นะครับ ซึ่งทาง Glide App นั้นได้ทำการปรับนะปรุงนะครับ ปรับปรุง interface นะครับหรือว่าการใช้งานนะครับเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ใครที่เคยใช้ก่อนหน้านี้เข้ามาก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มีอะไรที่เปลี่ยนไปและใช้งานยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเปิดแอปสักตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เป็นต้นไม้ในโรงเรียนนะครับเป็นแอปต้นไม้ในโรงเรียนก็คลิกเปิดแอปขึ้นมาเหมือนปกติเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อเข้ามาครั้งแรกจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปสังเกตด้านบนนะครับ จะมีเมนูปรากฏนะครับ มีปุ่มนะครับสามปุ่มนะฮะ ปุ่มซ้ายมือนะครับจะเป็นปุ่มที่นะครับเข้าถึง Data หรือว่าข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับแอปนี้นะครับ ปุ่มตรงกลางนะครับก็คือปุ่มแสดงผลนะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะแสดงในแบบของ iOS หรือว่า Android นะครับ ตอนนี้เป็น iOS นะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้ก็จะสลับมาเป็นหน้าต่างแบบ Android อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับตรงขวามือนะครับก็จะเป็นเมนู Setting หรือว่าการตั้งค่านะครับ ถ้าเราคลิกไปที่การตั้งค่านะครับอ่าเห็นไหมครับ Setting ต่างๆ ก็จะมารวมอยู่ในที่เดียวกันเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับสามารถที่จะปรับสีต่างๆ Color ต่างๆ รูปแบบธีมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีเหมือนเดิมนะครับ จากนั้น App Info นะครับ App Info ก็อัปโหลดไอคอนแอปของเรานะครับ เข้ามาแทนที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาที่เราติดตั้งแอปเราก็จะได้ไอคอนนี้นะครับ เวลาอยากเปลี่ยนไอคอนนะครับ ถ้าไม่อัปโหลดก็แตะไปที่รูปดินสอนะครับ เพื่อจะไปแก้ไขก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับ privacy นะครับก็ในเรื่องของการนะครับเข้าใช้งานนะครับ ว่าเราจะอนุญาตให้เขาใช้งานในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณะ Public นะครับ หรือให้เข้านะครับ ด้วยอีเมลนะครับ จะต้องล็อกอินด้วยอีเมลเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้ามาใช้งานแอปนะครับ ก็มาอยู่ในเมนู privacy นะครับ ในโซนนี้นะครับ sharing นะครับ ในส่วนของการแชร์นะครับ sign in screen นะครับ การทำหน้า ลงชื่อเข้าใช้นะครับ หรือว่าหน้าล็อกอินนะฮะ user agreement นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Pro ถึงจะใช้งานได้นะครับ data template billing นะฮะ แล้วก็ integration นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ setting ก็จะเอามารวมกันไว้นะครับ ในปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม setting ปุ่มเดียวเลยนะครับ ถ้าเรานะครับอยากเข้าไปใช้งานเหมือนเดิม เราก็คลิกมาที่ปุ่มตรงกลางเลย ก็คือการแสดงผลในรูปแบบของนะครับสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่า mobile นะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับก็จะมี option นะครับ General Edit Form นะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ระบุว่านะครับแอปนี้นะครับ source มาจาก Google Sheet นะครับชีตไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวอย่างมีแค่สองชีตนะครับ ก็คือหน้าแรกกับต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ Label นะครับก็กำหนดชื่อตรงนี้นะครับ อยากให้ชื่ออะไรก็แก้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับสไตล์ครับก็จะมารวมกันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ list tile calendar map นะครับ detail sweep card แล้วก็ checklist นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็เป็นเรื่องของแท็บนะครับ ถ้าเราอยากโชว์หรือไม่โชว์แท็บด้านล่างนะครับ เราก็มาจัดการที่แท็บตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเราอยากไปหาต้นฉบับเราก็คือตัว Google Sheet นะครับ เราจะไปเปิด Google Sheet เดิมที่ใช้สร้างแอปนี้เราจะทำยังไงนะครับ เราจะต้องมาตรงปุ่มนี้นะครับ คลิกไปที่ตัว Table ตรงนี้นะครับเป็น Data นะครับ เสร็จแล้วนะครับมันก็จะโชว์ Table นะครับที่อยู่ภายใน Glide App นะครับ ก็จะมี Table หน้าแรกนะครับ Table ต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเราอยากกลับไปที่ Google Sheet เลยนะครับ ให้มาที่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีคำว่า Source อยู่ตรงนี้ ให้เราคลิกไปที่ Source ตรงนี้นะครับ คลิกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะกลับมาเปิด Google Sheet ของเรานะครับ ที่เป็นตัว Data หรือว่าตัวฐานข้อมูลนะครับ ที่เราสร้างไว้จาก Google Sheet แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้อยากกลับไปเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือคลิกไปที่รูปนี้นะครับ ถ้าเรามาคลิกตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปลูกศรชี้มาทางซ้ายก็คือกลับมาที่หน้าแอปทั้งหมดรวมเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะต้องเข้ามาใหม่แบบนี้นะครับ หรือว่าเลือกแอปอื่นเข้ามาทำงานนะครับ อันนี้ผมก็จะกลับมาที่แอปเดิมนะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ หน้าแรกก็จะแสดงแบบนี้ทุกครั้งเสมอนะครับ จากนั้นนะครับสมมติว่านะครับเรานะครับจะกำหนดค่านะครับเมื่อนะครับรูปนี้นะครับ มีการคลิกแล้วจะให้ไปเปิดอะไรยังไงนะครับ มันก็จะต้องมากำหนดฝั่งนี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับการแสดงผลนะครับผมใช้ปกนะฮะสมมติว่ายังไม่มีอะไรเลยนะเราลบตรงนี้ออกก็ได้นะครับ ลบออกก็จะไม่มีอะไรนะครับ แต่เวลาจะเพิ่มข้อมูลต่างๆ เราก็มาเลือกก่อนว่าเราจะแสดงข้อมูลในรูปแบบสไตล์ไหนนะครับ ถ้าเราเลือก Detail นะครับ เวลาเราจะเพิ่ม component ต่างๆเข้ามานะครับ ก็จะต้องมากดบวกฝั่งนี้นะครับ กดบวกอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะเห็น component ต่างๆนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ จากนั้นเช่นเอา Image เข้ามาเราก็คลิกไปที่ Image อย่างเงี้ยนะครับนะก็จะได้ Image มาแล้ว พอได้ Image มาแล้วนะครับ เราก็มาปรับค่าฝั่งนี้นะครับ เช่น หนึ่งต่อหนึ่งไหมนะครับ เสร็จแล้วไปที่ Option นะครับ ไปที่ Option นะ สามารถที่จะกำหนดนะครับเงื่อนไขนะครับในการแสดงผลได้อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับ เข้ามาตรงรูปปกแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ Image นะครับเอามาจากตรงไหนนะครับเอามาจากคอลัมน์ไหนนะครับหรือว่าชีตไหนอย่างเงี้ยนะครับก็เลือกตามนี้เลยนะครับ Style นะครับ Action เห็นไหมครับตอนนี้ถ้าเราแตะที่รูปนะฮะก็ยังไม่เกิด Action อะไร ถ้าต้องการแตะที่รูปแล้วไปเปิดหน้าอื่นอย่างเงี้ยเราก็มากำหนดที่ Action ตรงนี้นะครับ คลิกนะแล้วก็เลือกนะครับจะไปที่ไหนก็ อย่างเช่นผมจะให้ไปเปิดหน้าใหม่นะครับก็จะมาเลือก Link to Screen อย่างเงี้ยนะครับ Link to Screen เสร็จนะครับ ก็มาเลือกนะครับจะให้ไปที่หน้าไหนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เปลี่ยน Data นะครับไปที่นะครับ ชีตที่ชื่อว่าต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ เมื่อเรานะครับทำ action แบบนี้เสร็จแล้วก็แตะอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ พอมาหน้านี้เราก็มากำหนดอีกว่าเราอยากแสดงผลในรูปแบบไหนนะครับอ่ามันตอนนี้มันเป็น inline list นะนะครับ ถ้าเราไม่อยากแสดงเป็นแบบ inline list เราก็มากำหนดตรง detail อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นแบบ detail คุณจะแสดงอะไรบ้างในหน้านี้นะคุณก็มาที่บวกสกรีนตรงนี้นะครับอ่าเช่นเอารูปภาพมาก่อนก็ไปที่ image อย่างเงี้ยก็จะโชว์รูปภาพนะฮะรูปภาพจะแสดงขนาดไหนนะครับเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับสามต่อสองนะครับหนึ่งต่อหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลือกนะครับ แล้วก็สไตล์เป็นยังไงนะครับอ่า eight to eight นะครับก็คือชนขอบเลยนะครับ หรือว่า insert with content นะครับก็คือให้มีขอบนะครับ ให้รูปไม่ต้องเต็มขอบอย่างเงี้ยนะครับ crop behavior อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อได้รูปมาแล้วนะฮะอยากเพิ่มนะฮะอยากเพิ่ม component อื่นๆเข้ามานะครับทำอะไรยังไงเราก็ต้องมาบวกนะครับอ่าก็จะง่ายขึ้นแล้วนะครับ กดบวกอย่างนี้นะครับ ต่อไปเอาอะไรมาโชว์นะครับอ่าสมมติว่าเอา basic table มาโชว์เราก็คลิกนะฮะมันก็จะขึ้นข้อมูลแล้วนะครับรหัสพันไม้อย่างเงี้ยครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ add row อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาเลือกข้อมูลชื่อพื้นเมืองว่าอย่างไร add row นะฮะชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็มีรูปภาพนะต่อมามีรูปภาพก็กดบวกนะครับ แล้วก็ใส่ image เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็มาเลือกรูปภาพนะครับเนี่ยรูปภาพเอารูปไหนมาโชว์อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะนะครับทำง่ายขึ้นนะฮะทำง่ายขึ้นนะครับในการใช้ตัวนี้นะครับ แต่ต้องทำความเข้าใจหรือว่าความคุ้นเคยกับรูปแบบใหม่นิดนึงนะครับอ่าส่วนถัดไปจะเอาข้อมูลมาใส่อีกก็กดบวกนี่ครับกดบวกเอา Basic Table มาโชว์ต่อนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนข้อมูลนะฮะชื่อวงนะครับ add row อย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนเป็นลักษณะวิสัยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็นะฮะสามารถที่จะนะครับใช้งานได้แบบเดิมนะครับ แต่นะครับอาจจะไม่คุ้นสำหรับใครที่เคยใช้แบบแรกมาก่อนนะครับ แต่ถ้าคนเพิ่งมาเริ่มใช้ครั้งแรกเนี่ยก็จะทำความคุ้นเคยหรือว่ารู้จักกับแบบใหม่ไปเลยนะครับ ส่วนคนที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาปรับความคุ้นเคยใหม่นิดนึงนะครับอ่านี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปหรือว่าการปรับโฉมใหม่ของ Glide App นะครับ ซึ่งเปิดเข้ามาตอนนี้ก็จะเจอแบบนี้นะครับ ทุกคนเลยนะครับ ใครที่ใช้ Glide App เวลาที่จะส่งแอปนี้ให้คนอื่นใช้งานทำยังไงก็มาที่ขวามือบนนะครับ ตรงนี้จะ Publish จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ Publish อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Publish App อย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีลิงก์นะครับสำหรับที่จะส่งไปให้คนอื่นนะครับ เปิดลิงก์นี้แล้วก็ใช้งานแอปได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ นี่คือนะครับ Glide Apps โฉมใหม่ใช้ไรก็เดิมนะครับนะยังไงก็ไปลองทดลองใช้กันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ ก็จะมาแนะนำอีกนะครับ พบกันใหม่ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปค่อยเจอกันนะครับ สวัสดีครับ